เบิ่งดูพี่น้อง ปวก โอ้ ตักเอา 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 ตักเอาไปให้ปลา ไว้อย่าให้มันไปเฮียนไปซ่านเด้อพี่น้อง อันนี้เอาไว้ไปเฮ็ดจาวปวก ดูพี่น้อง ดู โอ้ย มักขนาดนี้ปลาดุกนี่ โอ้ มันจะแซ่บเนาะ มุมกลับจักบาทตรงนี้ แม่นเบิดแล้วพี่น้อง อยู่ใต้เนี่ย ดูคุณ ดูคุณ เจ้านะ การเฮ็ดจุลินทรีย์จาวปวกกะ ข้าวเจ้าเฮานี่ล่ะพี่น้อง ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้เนาะ 2 กิโลต่อจาวปวกกิโลหนึ่ง มัน 1 ต่อ 2 ว่าง่ายๆเนาะพี่น้อง 1 ต่อ 2 ดูพี่น้อง หัวนี่ โอ้ย โอ้ย งาม เบิ่งดู โอ้ย เบิ่งข้างนี้ดูพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้น ขาวๆนี่ บ่หัวมันอยู่ดอก เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปทำจาวปวกกัน อันนี้เราสิเอาไปให้ปลาเนี่ย อันนี้เราสิเอาไปให้ปลา มือหอบออกบ่ได้พี่น้อง มันกัดมือ เข้าไปทางในพุ้นก็ยังมีอีกอยู่พุ้น เดี๋ยวเคลียร์ออกมาก่อน โอ้ย อันนี้เอาไป คือว่าอยู่พี้ก็แม่นนะพี่น้อง นี่ก็แม่น นี่โพงนี่ มึงคนโพงมัน ฮะ เดี๋ยวสิเอา พาเอาไปให้ปลาเบิ่งบัดนี้ เอาไปปลากินเนาะ ก้นไปก้นไป พ้อไข่งูพี่น้อง นี่ ไข่งู นี่ เนี่ย งูหยังบุนี่ เนี่ย แต่ว่ามันบ่บอดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นปวกกินมันเบิดแล้ว นี่ เพราะว่ามันเป็นดินเป็นหยังไปแล้วนี่ นี่ นี่ก็แม่น นี่ ปวกกินเบิดแล้ว ปวกกินทั้งในมันเบิดแล้ว <laughs> โอ้ เก่งเนาะปวกนี่ เนี่ย สามารถเจาะเข้าไปกินไข่งูได้ เนี่ย งูหยังบุนี่ นี่ ตัวนี้ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ปวกกินหมดแล้ว ฮะ ประมาณนี้พี่น้อง นี่ ไข่งู ไข่งู ไข่งูเป็นดิน สระปลาผม สระปลาดุก นะ สระปลาดุก กบนำ นี่ เนี่ย มีกบนำเลยพี่น้อง ปล่อยเปิดเลย นี่กบพูนตัวหนึ่ง หลายตัวอยู่ กบ แต่ว่านี่เดี๋ยวสิเทให้ปลาดุก เบิ่งมันสิมากินบ่ ของชอบของมันนี่พี่น้อง ว้า ว้า เริ่มมาแล้ว ว้า จุบจับ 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 จุบจับเลยพี่น้อง กินเบิดฮอดเจ้า พี่น้อง จุบจับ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 อยู่ เห็นแต่หนวด กบลงมากินนำเขาบ่กบ นะ เดี๋ยวเอิ้นกบลงมากิน กบลงมากินนำเขาไหม เนี่ย เห็นบ่ กินปวกนะ เอาไหม นั่งเฮ็ดอ่ำต่ำอยู่หั่น ลงมา โอ้ ตัวนี้ สองตัว สามตัวโลพุ้นเด้อพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เด้ เนี่ย ว้า ดู โอ้ย มาดเขาพุ้นน่ะ มาดเขาเนี่ย พุ้นบักหนึ่ง พุ้น โอ้ บักหนึ่ง นั่งอยู่ทางในบ่ ไหนล่ะ โอ้ ใส่บ่ พุ้น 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 นั่งขโมยอยู่พุ้น จุบจับ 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 จกไป จกไป เจอ คิดว่าสิเป็นนางพญา นางพญาปวกพี่น้อง พี่น้องท่านใดบ่เคยเห็นนางพญาปวกมาเบิ่งเด้อบัดนี้ เดี๋ยวให้เบิ่ง กึ๊บ เนี่ยพี่น้อง นางพญาปวก เห็นบ่พี่น้อง นางพญามัน เห็นบ่ นี่ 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 เนี่ย แม่พญามันพี่น้องเบิ่ง นี่ นี่ นี่คือแม่พญาปวก โอ้ ผู้มักนี่ ผู้มักกินนี่มุมกลับเลยนะพี่น้องนี่ เนี่ย นี่แหละคือแม่พญาปวกพี่น้อง นี่ ตัวที่ออกไข่ ออกไข่ ออกไอ้หยังก็ออกแม่แพร่ลูกนี่ นี่แหละ ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งเลยเด้อพี่น้อง นี่ นี่แม่พญาปวก เขาเจ้าไปหาก้นเอาอยู่ เนี่ย ตัวนี้นี่ เบิ่งมันสิมีจักตัวพี่น้อง คิดว่าสิมีตัวเดียวนี่แหละ เดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่ไข่นิดหน่อยมันเต็มอยู่ เห็นบ่ นี่สิเอาไปให้ปลาให้เบิดพี่น้อง ปลาเจ้าปุ้นเจ้าปวก บ้านนี้พวกนี้ก็สิ พนักงานพวกนี้ก็สิลำเลียงเข้าไป นะ ประมาณนี้พี่น้อง นี่ คือแม่พญาปวก นี่ ผู้ใดบ่เคยเห็นเลยพี่น้อง อุ้ย เนี่ย ผู้ใดบ่เคยเห็นเลยพี่น้อง นี่ ตัวอ่อนๆ พี่น้อง นี่ ตัวอ่อนๆ นี่ ออกไข่เต็มนี่ นี่คือ เนี่ย แม่พญาปวก เนี่ย เห็นบ่ นางพญาปวก ไอ้ต้องปังลาง เห็นบ่ เห็นบ่ ไปเป็นอาหารปลาโลดมึง <laughs> ฮะ ประมาณนี้พี่น้อง